อย่ากินเห็ดไม่ทราบชนิดและไม่ทราบแหล่งที่มา เสี่ยงเจอเห็ดพิษเสียชีวิตได้เลยครับ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ประชาชนนิยมออกไปเก็บเห็ดเพื่อนำมาประกอบอาหารครับ แต่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากเห็ดบางชนิดมีพิษ ซึ่งการบริโภคเข้าไปเนี่ยสามารถเสียชีวิตได้เลยครับ กรมควบคุมโรคนะครับแนะนำพี่น้องประชาชนในการเลือกเห็ดนะครับ เห็ดลักษณะอย่างไรที่มีพิษเดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับ 1. เห็ดที่มีปุ่มปมหรือมีหมวกสีขาว 2. เห็ดที่มีสีน้ำตาล 3. เห็ดที่มีหมวกเป็นรู 4. เห็ดที่มีวงแหวนใต้หมวก 5. เห็ดที่มีโคนอวบใหญ่ 6. เห็ดที่มีปลอกหุ้มโคน 7. เห็ดที่ใกล้มูลสัตว์ โดยชนิดเห็ดที่ไม่สามารถรับประทานได้นะครับ ได้แก่ 1. เห็ดระโงกหิน หลังรับประทาน 6-24 ชั่วโมงจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องร่วง และมีอาการตับอักเสบรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับ 2. เห็ดหมวกจีน หลังรับประทาน 30 นาทีถึง 2 ชั่วโมง จะมีอาการน้ำตาไหล เหงื่อออกตามร่างกาย ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงนะครับ สามารถเสียชีวิตได้ภายใน 30 นาทีครับ 3. เห็ดถ่านเลือด หลังรับประทาน 2 ชั่วโมงนะครับ จะมีอาการระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร เจ็บกล้ามเนื้อในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงครับ อาจมีอาการตับและไตวายทำให้เสียชีวิตได้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กรมควบคุมโรคไม่แนะนำให้พี่น้องประชาชนซื้อเห็ดที่ไม่ทราบชนิดมาบริโภคครับ เนื่องจากอาจจะเจอเห็ดพิษ และส่งผลต่อร่างกายได้ หากกินเห็ดพิษเข้าไปนะครับ และมีอาการดังกล่าว ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการรักษาอย่างทันทีครับ โดยสามารถติดตามข่าวสารโรคและภัยสุขภาพได้ทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคและเพจกดดูรู้โรคหรือโทรสายด่วน 1422 เพราะกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี